เราไม่ได้ปิดตัวเองไม่ได้ปิดกั้นนัทว่าจริงๆเป็นเรื่องของนัทว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของอายุนัทว่าจริงๆมันอยู่ที่ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร แล้วก็เข้ากันได้ไหม แล้วคบกันมันต้อง ไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆว่าความรักอะมันไม่มีไม่มีสูตรสำเร็จอะไรอะค่ะถ้ามันเจอแล้วมันคลิกมันใช่มันต้องใช้แบบสัญชาตญาณความรู้สึกขอออกตัวว่าไม่ต้องไม่ใช่ถึงขนาดรุ่นแบบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะคือแบบว่า เออสามสิบอัพไปอะไรอย่างเงี้ยขอขอขอระบุนิดนึง <laughs> ไม่ใช่ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าอุ้ยน้องนัทอะไรอย่างเงี้ยก็ <laughs> สามสิบดีกว่ามันยังดูแบบเออไม่ไม่ไม่ตกใจเท่าไหร่ <laughs> หรือ จะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้คือเราไม่ได้บอกหรอกค่ะว่าจะต้องแบบใดแต่แค่กำลังจะบอกว่า เอออย่าอย่ามองเรื่องอายุเป็นเรื่องเรื่องประเด็นเลยค่ะแต่ก็ยัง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 ยืนยันว่ายังยังเป็นผู้ชายชอบผู้ชาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอีก <laughs> ก็มีแอนนั่นแหละเขาก็จะแบบเอ้ยเชียร์นะอยากให้เพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ยังยังไม่มีที่เขาเข้ามาไงคือไม่เข้ามาไง เราก็แต่เราก็ไม่ได้จะไปหาไงเพราะว่าเราก็คิดว่า เรายังเชื่อในความรู้สึกว่าถ้าเขาพร้อม เขาก็คงเข้ามาแหละไม่โสดมันก็ดีไปแบบนึงความรักไม่ต้องการเวลาจริงๆเวลามันไม่มีจริงหรอกอืม